มาจ้าพี่น้องขา มื้อนี้นิลุยสิพาเฮ็ดผัดซีอิ๊วฉ่ำๆ สูตรนิลุยจ้า ทำกินเองง่ายๆ รับรองว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนจ้า เหลี่ยมเบิด ผัดซีอิ๊วจานยักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะจ๊ะ พี่น้องขา วันนี้นะคะ นิลุยจะมาพาทำผัดซีอิ๊วนะคะ ผัดซีอิ๊วสูตรง่ายๆ นะจ๊ะ มื้อนี้กับซิมี่เส้นใหญ่ เป็นผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะคะ เส้นใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีผักคะน้านะคะ ผักคะน้าแล้วก็จะมีหมู อันนี้หมูนุ่ม ก็คือเราหมักแล้วก่อนผัดเราจะหมักก่อนนะคะ หม่องอื่นบ่หมักก็ได้เด้อพี่น้อง แล้วก็มีไข่ไก่ อันนี้ก็คือแบบว่าบางหม่องเพิ่นจะลวกแล้วจะเอาลงมาผัด แต่สำหรับนิลุยใส่หมูสดที่หมักแล้ว เพราะว่ามันจะนุ่มแล้วก็รสชาติมันจะอร่อยกว่านะคะ มีวันนี้จะทำผัดซีอิ๊วแล้วก็จะทำราดหน้านะคะ สูตรอาหารแต่ละหม่องบางคนมาคอมเมนต์ว่าคือว่าเฮ็ดจั่งซี้ ก็คือสูตรอาหารบางที่ก็คือสูตรอาหารมันไม่เหมือนกัน และก็สูตรอาหารบ่มีสูตรตายตัวพี่น้อง มักอันใดใส่อันนั้น มาเราจะเริ่มทำ ใส่ไข่ไก่ไปเลยจ้า เฮ็ดให้ไข่สุกแล้ว แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูนะคะ อันนี้คือหมูที่หมักแล้วนะคะ พี่น้องคะ บางหม่องจะสิบ่หมัก บางหม่องนะก็คือใส่หมูสดเลย บางหม่องก็ใส่หมูลวกเลย ลองหมักดูนะคะ ลองหมักแล้วค่อยเอามาผัดดู สำหรับการทำผัดซีอิ๊ว มันจะอร่อยแล้วก็รสชาติมันจะนุ่ม หมูก็สินุ่ม รสชาติก็สิแซ่บ แซ่บกว่าบ่หมักเด้อพี่น้อง ลองหมักเบิ่ง หมักง่ายๆ ไม่มีอะไรนะคะ ก็คือหมักใส่ซอสหอย ซอสซีอิ๊ว ซอสฝาเขียว แล้วก็ใส่พริกไทยแค่นั้นนะคะ นะคะแล้วก็จะผัดให้หมูสุกนะคะ แล้วนะคะเราก็จะใส่เส้นลงไปนะคะ เราทำให้หมูมันสุกเด้อพี่น้อง ใส่เส้นลงไปจ้า จากนั้นเราก็จะปรุง รสดีจ้า น้ำตาล ใครชอบหวานก็ใส่เยอะนะคะ ซอสหอยค่ะ ซอสฝาเขียวจ้า ที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือซีอิ๊วดำนะคะ ผัดซีอิ๊วต้องใส่ซีอิ๊วเด้พี่น้องบ่ใส่ซีอิ๊วบ่ได้ จากนั้นเราก็ใส่ผักลงไปนะคะ พี่น้องถ้ามักผักหลายเฮาก็ใส่ผักหลายถ้ามักผักหน่อยเฮาก็ใส่ผักหน่อยนะคะถ้าเฮามัก ให้มันเข้มกว่านี้เฮาก็ใส่ซีอิ๊วลงไปหลายกว่านี้นะคะ ไม่มีสูตรตายตัว สูตรการทำอาหารก็คือ สูตรคน แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนมัก ปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะคะ บ้านนิลุยน่ะมันคนหลายพี่น้อง เฮ็ดเที่ยเดียวกินได้เบิดบ้าน เพราะว่าคนเยอะนะคะ ผัดซีอิ๊วจานยักษ์ค่ะ หน้าเหลี่ยมเบิด ผัดซีอิ๊วจานยักษ์ค่ะ ไปทำกินได้เลยนะคะ สูตรแบบว่าทำง่ายๆที่บ้าน เฮ็ดกินเองพี่น้องผัด สูตรใครสูตรมันนะคะ อยากหมักหมูก็ได้ หรือว่าอยากลวกหมูก่อนก็ได้ หรือว่าบ่หมักหมูก็ได้ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะคะ ผัดซีอิ๊วนะคะ อร่อยมากนะคะ อยากบอกเลย แล้วก็เส้น เฮาสามารถที่จะใส่เส้นหมี่ก็ได้ ใส่วุ้นเส้นก็ได้ แต่ว่าการใส่เส้นหมี่ เฮาต้องแช่เส้นหมี่ก่อน แช่เส้นหมี่ในน้ำ เฮาบ่ต้องลวกเด้อค่ะ แช่ในน้ำแล้วเฮามาผัดมันก็จะสุก เพราะว่าไม่ต้องลวกนะคะ แล้วก็ถ้าใช้เป็นวุ้นเส้น เราก็ต้องผัดแล้วก็ปรุงเสร็จก่อน ค่อยเอาเส้นใส่ทีหลังนะคะ แต่ว่าวุ้นเส้นน่ะ เฮาบ่ต้องเฮ็ดให้มันสุก แบบว่ามันเส้นที่ว่ามันเส้นที่เป็นห่อมาอยู่แล้วเนาะพี่น้อง มันสุกอยู่แล้ว เรามาใส่ตอนท้ายนิดหน่อย เราก็ตักออกเลย มันจะได้อร่อยนะคะ สูตรไปทำกินนะคะ ผัดซีอิ๊วจ้า ครอบครัวใหญ่พี่น้อง เฮ็ดอาหารแต่ละเทื่อนี่คือต้องทำเยอะ เพราะว่าคนงานเยอะ คนงานหลายพี่น้องค่ะ ลูกหลานหลาย อยู่ครัวเดียว หม่องใด ครัวเดียวมีอยู่ 13 14 คน 15 คน บ้านเจ๊เยามีห้า บ้านเจ๊หญิงสี่ เป็นเก้า คุณพ่อกับคุณแม่อีก 11 12 กับนิลุย แล้วก็มีเพื่อนน้องเบสมาอยู่ด้วย มาช่วยเลี้ยงวัวอีกนะคะ 13 14 คน ซ้ำครอบอัน ซ้ำอัน เกือบซ้ำหมู่บ้านหนึ่ง
อยู่บ้านสวน
จักหน่อยกะ สามีนิลุยออก
สาวโสดค่ะ สาวโสด
อ๋อ สาวโสด
แม่น
จักหน่อย จักหน่อย อาจจะมีสามีฝรั่ง
ฟิลมาดามบ่แม่
มาดาม เพราะว่าชอบทำกับข้าวไง ก็จะทำกับข้าวให้สามีกิน แต่ประเทศเป็นตะกับข้าวซุปจังสีเด้กับข้าวอีสานต้องเป็นฝีมือคุณแม่อย่างเดียวเพราะว่า คนอื่นทำคุณพ่อก็ไม่กินอยากบอกเลยว่าทำไมคุณแม่ถึงต้องทำกับข้าวทุกวันทำไมเจ๊หญิงไม่ทำ เพราะว่าคนอื่นทำคุณพ่อก็ไม่กินผมสิบอกเลยว่าพ่อข่อย ผู้อื่นเห็นแล้วก็บ่กิน ไม่กินค่ะคนอื่นทำนี่ฟัน รสชาติบ่คือเมียเพิ่นเฮ็ดบ่กินคุณพ่อนะ ต้องเมียเพิ่นอย่างเดียว พี่น้องเฮ็ดเทละหมอเด้ ไปเจ้าผัดซีอิ๊วไปเสิร์ฟ เฮ็ดอยู่ว่าตำบักหุ่ง
เผ็ดมากเลยค่ะ
อ่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ โอ้ น่าอร่อยมากเลย
นั่งอีก
หอม
นั่งอีกแล้วติโฮ
ชื่นใจ
นางได้อย่าเลยลุกง่ายได้บันนี่บ้านแล้ว
โอ้ลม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 